เขาจะมีไข่แดงสองฟองอยู่ในนี้นะคะ เป็นไข่ที่ฟองใหญ่มากๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ก็แก้หวัดกันหน่อยค่ะตำถั่วค่ะทุกคนตำถั่วกินกับไข่แฝดนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะนี่ไข่แดงแฝดนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีไข่แดงสองฟองอยู่ในนี้นะคะ เป็นไข่ที่ฟองใหญ่มากๆ เปรี้ยวปากนะมากินด้วยกันนะคะ ป้าเล็กไม่มีผักนะคะ เหยาะซอสเหมือนเดิม อืม ตามใส่มะกอกค่ะ ตอนนี้สตาร์ทแบบไม่เผ็ดนะคะ รอกระเพาะปรับสภาพก่อนค่ะ เพราะว่ากระเพาะเป็นแผลด้วยน่าจะหลายวัน อร่อย เป็นช่วงเวลาเด็กๆเลิกเรียนแล้ว ออกมาเล่นข้างนอกพอดี เราก็จะมีซาวเป็นเสียงเด็กๆน่ารักน่ารัก ให้เพื่อนๆได้ฟัง อืม เรียบร้อย สมอยาก กินแค่นี้ก่อนนะคะ ค่อยๆปรับสภาพ กระเพาะไปเรื่อยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกไลค์ แล้วก็ทุกแชร์ด้วยนะคะ